เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนเป็น iPad จะชัดกว่านี้อีก
เหี้ยแล้ว
อืมใช่ใช่ อะไร ยิงนี่ยิงเรียก้
โอ้ยเย ย
เฮ้ยไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ยิงเรียกดิ มันเห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นไปนอนไปนอน
ไม่เห็นเหี้ยอะไร
มันไม่เห็นไปนอน บอกว่ามันไม่เห็นไปนอนไปนอนที่เดิม
อ้อมด้วยอ้อมด้วยไปหาแล้วโดนลุมแล้ว
เลยอ้อม
ลุมแล้วลุมแล้วลุมแล้ว
ระเบิดระเบิด เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
สวย
มันขับรถชนมันขับรถชน
สวยอุ้ยไอ้เหี้ยขับรถอย่างชอบเลย ออมซ้ายไปแล้วออมซ้ายไปแล้วออมซ้ายไปแล้ว
โอ้ย โอ้หมดเตี้ยสุดยอด
เอ๊ะ แล้วก็โดนยิงหลังตุ้ม
สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ลงบวกไปเลยอย่าไปกลัวดิ แล้วเมื่อไหร่จะเก่ง
ตีหนึ่ง
ไม่ได้กลัวหรอก
ไก่แค่แรงรถ
เล่นกับเออ
ตีน เฮ้ยทำไมลงมาอยู่หลังคากันหมดเลย
เขาจะชอบพี่ไปเองว่า
ชิบหาย
โอ้โห
แต่พี่หล่อนะเว้ย
เอาใหม่ดิ พูดอะไรออกไป
น็อกหนึ่ง ตามงานก่อน
ถือลูกซองอยู่เลยพี่
ตามงานหน่อย
เอ้ยเห็นแล้ว ตรงเบอร์สี่เอ้ยใครชิดวะ มีแค่ลูกซองไว้เฮ้ย มีแค่ลูกซองไว้เฮ้ย
มี เฮ้ย คานเข้ามาคานเข้ามา
น็อกน็อกน็อก
คานเข้าบ้านคานเข้าบ้านอุ้ย เชี่ย
แตก31 31
ไอ้เหี้ยซ้ำดอง
พี่สากาก็ไม่บอก มาหน่อยพี่มาหน่อยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ผมไปค้ำให้ สวย สวย
หมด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 ดิ
เฮ้ยรอดด้วยวะ
เฮ้ยยังเว้ยตรงผมก็มี
สวย ฝั่งตรงข้ามเต็มเลยอะ
ของฝั่งนี้พี่เก็บหมดตี้ละ
โอ้โหอะไรวะ
ต้องทอมมี่แล้วจังหวะเนี้ยต้องทอมมี่
คันมาคันมาคัน
หมดยังไม่รู้
ใช่ผม
มันดังน็อกอยู่นี่หว่า
ไม่มีอีกมีอีก เมื่อกี้ผมเห็นอยู่น่าจะไปชุบเพื่อนอ่ะน่าจะไปชุบเพื่อน
อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านนั้น
วิ่ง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 
ไม่มีกระสุนละ
เฮ้ยไอ้โบแลมโบ้แล้วมึงอ้อมมาทางนี้ทำต้นตีนอะไรชิบหาย ไปละงั้นกูอ้อมทางนี้ละ
โอ้ทำไมอ่ะโอ้โหสเกลโนหนึ่งไง
หากระสุนแป๊บนึงก่อน
พี่เสือในบ้าน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
มันสองตัวนะเว้ย
ได้เก่งไม่ได้ เค เจ็บพี่เจ็บเจ็บหมายถึงผมเจ็บ
กูก็เจ็บ ไอ้เวนเอ้ยชื่อมันทับซ้อน
หมดยังอ่ะ
หมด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 
กันกูเลยยังเบื่อเลยว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดละ
แล้วเป็นไรปลาไฟไม่เข้าบ้าหรือเปล่ากู
มีสองปี
สวัสดีไอ้หนูเอ็มโอ้โห เรียกกูไอ้หนู เรียกไม่ดูหำกูเลยใหญ่ขนาดไหนเรียกกูไอ้หนู บ้าหรือเปล่า
ทุกนัดทุกนัด เอ้ยไม่ตายเหรอวะ
รอด้วย
เดี๋ยวให้สเกลโน่น
เออ
เฮ้ยขวาขวาเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาแล้ว
เอ้ยมีตัวเว้ยมีตัวเว้ย
มีตัว
บนข้างบนอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงโน่นหนึ่งเฮ้ยยิงฟรียิงฟรียิงฟรีก่อนอีสปอร์ตจอดก่อน
สเกลโน้หนึ่งนะ จอจอจอ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย ขึ้นขึ้นเบอร์สี่ขึ้น ชาร์จชาร์จเราชาร์จเราชาร์จไม่มีใครขึ้นด้วยสวยขึ้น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 
ขึ้นอะไรละแตก
เดี๋ยว
ผมกันให้ผมกันให้
อยู่เนี่ย
ไปไปไป
ไปก่อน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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเด็กครับไปเด็ก
เดี๋ยวตามไป
เอ้ย เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
ดึงครับว่าเออยิงฟรีอี
ขับไปก่อน
ครับไม่ดีครับไม่ดี
สปอร์ตขึ้นไปเหยียบมันเลยนะขึ้นไปเหยียบมันเลยนะ
ได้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 
จอดตรงนี้ได้ป่ะจอดตรงพี่ตรงนี้ได้ป่ะ
สวย นี่แหละ หมดไหมเหลืออีกตัวเดียว อยู่ด้านล่างอ่ะ
มีตัวเคาะอยู่ในโรงเรียน
เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก
เหลืออีกตัวหนึ่งนะเอาไปทีเบอร์สี่ ชูไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
แม่งเจอแสงกูวิ่งด้วย
เหลืออีกตัว
อย่างช่วยอ่ะ
เหลืออีกตัว เหลืออีกตัวอยู่ไหนวะ ตุ้ม โอ้ของก็ฟูเหมือนกันนะเนี่ย
มันลัดช็อตปะวะเมื่อกี้มันลัดพี่ปะวะ
เป็นโฟด้วย ใครอ่ะ เออเหมือนจะล้าพี่นะเมื่อกี้
เออแม่งลัดพี่เว้ย
เนี่ย
มีตัวยิงจากโรงเรียน
ยิงกับไอ้
ลัดพี่ไปตัวหนึ่ง
อ๋อยังไม่โดนล้านี่หว่า
ไม่ใช่มันลัดไปตัวหนึ่ง
เออโดนล้าไปตัวนึงนี่หว่า
มีย้ายพี่ปะวะน้อง
แม่งห้าวอ่ะพี่
ห้าวไม่ห้าวไม่รู้ยิงกูกับแตก
ไปท้าสครูต่อก็ได้ไป
โอ้โหมึงนี่มันห้าวจริงๆมึงให้เลือกกูมันเด้งอีกสักหน่อยนึงก่อนไม่ได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวขอมีกระสุนเขียว
เดี๋ยวไอ้กล่องที่กูยิงเมื่อกี้ไปไหนอะ
Marked a location.
เนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยผม ยิงบอดอีกแล้ว
หัวขาวเอ้ย ระวังมันยิงนะ
อยากชาร์จสครูอ่ะผมไม่ไหวแล้ว
ไอ้ขาว
ไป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 
มึงไปเลยถ้างั้นอะ
เบอร์สี่เลือดไม่เต็มอ่ะเบอร์สี่ ดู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 
อ๋อมันอยู่ตึกมันอยู่ในตึก ส้ม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วในตึก
ดูดูดู
เจ็บแล้วในตึกเจ็บแล้ว
ดูการชาร์จของผม
บานนี้มึงเข้าเลยมึงเข้าบานนี้
เป็นไง ผมค้ำอยู่ ค้ำอยู่ค้ำอยู่ ค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่ชุบโดนมาชุบหน่อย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 
เออ เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ยังวิ่งออกไม่ได้ด้วย ตาย เฮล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 
เฮ้ยในตึกมีป่ะ
ช่างหัวแม่งก่อนตอนเนี้ยกูจะชุบให้ภูเขาก่อน
เฮลในตึกมีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง ไอพี่มีย้ายผมไหม
ไม่มีเลยน้อง
ผมไม่น่าให้เลย
แล้วมึงจะรีบมาน็อกทำมะเขืออะไรเอา
สวย ตุ้ม อุ้ยสวยสวย
เฮ้ยไม่
ชาร์จป่ะพี่ เลือดเต็มแล้ว
อยู่ในตึกอยู่ในตึก
ชั้นบนชั้นล่าง
เบอร์3เลี้ยวขวา
เลือดผมเต็มแล้ว เป็นการล่อเป็นไงผมบอกแล้วเป็นการล่อ
ตีน สวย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 
วิ่งอย่างนี้เลยวิ่งอะแล้วก็มันก็ติดอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็ค้างไว้อะ
โอ้ไปบัวขาวครับดิ แต่เก้า
น้ำมันยัง
บอก
โน่นดิ
เหลืออยู่
แล้ว
ต้องฟังงานแล้ว โอ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีรถบัวขาวตามเลย
ไหน ตาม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 
เออ เออ นั่นแหละตรงไปตรงไป นั่นไงจอดห้องน้ำห้องน้ำเออเห็นแล้วจ้าโอเคเฮ้ยบัวขาวพี่
นั่นนะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วละ
ยิงไม่ได้ มึงขับรถอย่างเงี้ยกูยิงไม่ได้เลย
เป็นไง
โอเคกูยิงได้แล้ว
ดูดูดู
เฮ้ยกูยิงไม่ได้บัวขาวเลี้ยวขวาหน่อยเดี๋ยวชิบหาย เออ
ไม่ยิงดิ
เข้าหนึ่งเม็ดเข้าหนึ่งเม็ด
ขอซาวหน่อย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 
เอาละมึงเอายามาให้กูซะเดิด มึงเอายามาให้กูซะดีๆ โอ้โหไอ้เหี้ยยาไม่มีเลย
โอ้
พวกมึงเร็วมาก
ได้มาแค่สองได้มาแค่สองอัน
ศูนย์กูศูนย์ ขับรถแจ่มมากน้องมันต้องขับรถ
ง่วงจัดจัดอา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 
อาหน้ามึงอะ
น้ำมันจะหมดแล้วดิ
มึงจะเอาคันนู้นปะล่ะจะระเบิดแล้ววะมึงจะเอาคันนู้นปะล่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีตัว
ไปก่อนไปก่อนโอ้โห
เฮ้ยกลัวแล้ว
ไปเลยเร็ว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 เลย
โอ้เนินเลยขึ้นเนินนี้เลยเนินนี้เลยเล่นได้โอ้มาเดมาเด motherfucker จอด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 
หนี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 
ยิงให้มันรู้ว่าเราจอด
อยู่ไหนวะ
อยู่บนเขาอ่ะมีรถด้วยเมื่อกี้
ใครจะเอาคูณ6ว่าผมเก็บคูณ6มาด้วย
มันหายไปไหนวะ
มันนอนอยู่ข้างรถฝั่งนู้น เดียวตัวเดียวบัวขาวตัวเดียว มันตัวเดียว
ชาร์จชาร์จดิชาร์จดิรออะไรอ่ะชาร์จดิชาร์จดิ
เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะหัวแตกไปแล้ว1 เม็ดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย
หลังมา
ไปเอาตัวนู้นไปเอาตัวนู้นไปเอาตัวนู้น
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถ น้ำมันแม่งก็จะหมดโอ้โห
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมี
ค่อยเปลี่ยนคันเอา
เติมเลยเติมเลย
ไปเลยไปเลยยัดแม่งเลยยัดแม่งเลยยัดแม่งเลย
เติมแล้วเติมแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ไปต่อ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 
โหมึงให้กูเก็บยาก่อนไหมยิบหาย
ขึ้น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 
มึงมียากันแล้วนี่
โอ้
มึงจะพูดอะไรกันก็ได้เอาชนกูอีกล่าสุด
วิ่งพี่
ไป ไปเลยเนี่ยตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะเออที่มันยิงกันน่ะ ถ้าเยอะอย่าจอดนะอุ้ยมันขับรถเลยข้ามหัวไปเลย
เอาเหลือ 43 นี่43
ไม่ขับรถลอยเลยเหินฟ้าไปเลยเมื่อกี้
43ไหมนี่ น่ามีรถอยู่ตรงนั้นอะ
อุ้ยบานเลย ไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดไอ้พวกขาวไอ้เหี้ยบานเลยซ้ายออกไปซ้ายฉีกซ้ายฉีกซ้าย ไอ้พวกขาวไอ้เวน มึงจะโอ้ไอ้พวกขาวไอ้เหี้ยมึงลงน้ำทำไมเนี่ย หายแล้วกู
มันเป็นแผน
ไปแล้ว
มันเป็นแผน
แพ้หน้าเลยโดนไล่ยิงแน่เลย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหาย
ไปแล้วไปแล้ว
ชิบหายโดนยิงเลย
เหี้ยจริงๆเหี้ยมาก
แล้วมันไม่มีทางขึ้นนะเว้ยตรงเนี้ย
มีพี่มีต้องอ้อมแล้ว
มันต้องไม่ไกลไงมันต้องอ้อมไกล
ตรงที่ผมมาร์กอะ ไงบอกแล้ว
กูตายฟรีเลยนั่นไง
อุ้ย
มันมีเลงกันไปแล้ว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกมึงแล้ว
ตาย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 ไอ้ดับ
ไอ้เวน ขับรถเหี้ยจริง
ไปเก็บศพผมสิไปเก็บศพผมเชื่อผม
กูไม่เก็บหรอกศพมึงอ่ะ
ยาเยอะเลยนะ
กูปล่อยแม่งอยู่นั่นใน
ยาเยอะเลยนะ
โอ้โห
อืมใช่ใช่
มีความรู้สึกว่า stream ช่วงกลางวันจะชัดกว่า
ชัดนะ หนึ่งเฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนเป็น iPad จะชัดกว่านี้อีก
เหี้ยแล้ว
อืมใช่ใช่ อะไร ยิงนี่ยิงเรียก้
โอ้ยเฮ ย
เฮ้ยไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ยิงเรียกดิ มันเห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นไปนอนไปนอน
ไม่เห็นเหี้ยอะไร
มันไม่เห็นไปนอน บอกว่ามันไม่เห็นไปนอนไปนอนที่เดิม
อ้อมด้วยอ้อมด้วยไปหาแล้วโดนลุมแล้ว
เอออ้อม
ลุมแล้วลุมแล้วลุมแล้ว
ระเบิดระเบิด เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
สวย มันขับรถสวยเฮ้ยเหี้ยขับรถอย่างชอบเลย ออมซ้ายไปแล้วออมซ้าย ไปแล้วมันตายไปแล้ว
ย โอ้หมดเตี้ยสุดยอด
เอ๊ะ แล้วก็โดนยิงหลังตุ้ม
ตุ้มเอแอบยิงหลังกระจาย
<laughs>
โอ้ไม่น่าเชื่อ เป็นช็อตที่ควร
เฮ้ย
โคตร
จดจำ
ไอ้ผีเอ้ย
โหดกระโดดยิง
นะครับ
1-3เอาไม่ลงเหรอเฮ้ยคนเดียวนะเว้ย
ก็บอกแล้วว่าเหลือๆเลยอะเหลือๆเลยอะ
ไอ้ไก่เนี่ย
ไอผีรุ่นน้อง
ปุ้ง เอดับหลบเข้าหัวกู
รู้ไว้ ปืนลั่นนะมึง
ระดับปืนลั่น
ต้องขนมา8 ตัว
เออเออ
14ไม่ถึงมือ
3ตัวเอาไม่ลงหรอก
ปืนลั่นเลยนะ
พอแล้วพอแล้วมึงอย่าคุยเดี๋ยวกูตาย
เออ นอนอยู่อะนอนดูไม่เห็นนะ
ไหนวะ
นั่นโอ้โห
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เจอละเจอละ
โอ้โหไม่เห็นอะ
เข้า1 เม็ด
คน
เฮ้ย
หนึ่งเม็ดไม่โดน
มันวิ่งเป็นบอทเลยเว้ย
เออวิ่งกันหมดเลยแต่คนนั่น เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยโคตรเปลืองอ่ะโคตรเปลืองกระสุนอ่ะ นั่งนั่งก็ลุกยืนนะ ลุกยืนปาระเบิดอ่ะมันจะไกล <laughs> ปาไม่โดน โอ้โห ไม่มีสเต็ปการปาเลย ออปชั่นแบบโอ้โห
ปลามั่วเลย
นอนอยู่อ่ะไม่เห็นไหม
ไม่เห็นอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็นคนเล่นจะไม่เห็นเพราะว่า ได้บาง
มาผมก็ไม่เห็นเดียผม
เบิดมาละ
เฮ้ยไม่ได้หมดไม่ได้หมดไม่ได้หมด
นี่ไง
ยิงเป็นบอทเลยอ่ะ ยิงเป็นบอทเลยยิงเป็นบอท ยิงเป็นบอทเลยอ่ะ ผมก็ไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะตุ้ม ระเบิดลูกเดียว วิ่งดิวิ่ง
นั่นไง
นั่นอ่ะ
โอ้ว้าว
เฮ็ น เทียบ
โอเค
สุดยอด
ซุ่มยิงจริงเลยอ่ะโคตรโกงเลยว่ะ
โอ้โห17 คิวอ่ะโอ้โห
เกินไป
เอาเรื่อง
นี่ขนาดโดนล้าไปตั้งหลายคิวนะเนี่ย
เออ
เออ
ดูเด็ไอ้บัวขาว